โอ้ย
ขอเสียงปรบมือให้แม่ดอกรักดวงมาราค่ะ
เซอร์ไพรส์มาก
อุ้ ยเซอร์ไพรส์มากๆ
อ่านคอมเมนต์อยู่กับเลขหัว
ลูกขา
ครับผม
อันนี้ก็ลูก
ค่ะขอบคุณค่ะแม่
อุ๊ยอีแม่คือตื่นเต้นแต่เมื่อนี้
แม่สั่นตั้งแต่ตั้งแต่มานั่งถ่าแล้ว
เออ
ถ้าอ่าทางนี้ก็อ่านคอมเมนต์อยู่ทางบ้านเขาบอกว่า
ใช่ไหม
ป้าดเพ่งข่อยหากินชู้มือให้ว่าสั้น
แม่นบ่
เมามาเป็นสาวกับร้องเพียงแม่นี่แหละพระนาพระมา
ใหญ่มาได้กับย้อนเพลงแม่
นี่นี่นี่ก็ว่าแมนได้นี่
ครับผม
เพลงอะไรนะที่หนูชอบ
รอยยิ้มจิ้มปน
ยิ้มงามแท่น้อง
โอ้ ย
ขอกินกระเปิ้นได้อายใช่ไหมเกิดทันเหรอลูก
เกิดทันค่ะ
ชอบเลยเพลงนี้
เกิดก่อน
ได้รอยยิ้มอายบายเขากินเศร้ากินแรง
ร้องทุกวันมาก เวลาเขาคิดถึงแฟนเก่าเขาก็จะร้องเพลงนี้
อ๋อโอ้ อุ๊ย
วันนี้ขอยินดีต้อนรับนะครับผมคุณแม่ดอกรักดวงมาลาอีกหนึ่งครั้งนะครับผมเข้าสู่คอนเสิร์ตโตเกียวในฤดูกาลต่อไปที่จะถึงนี้
แม่นจังใดกะ
หลายๆคนก็ถ้วยไปหาเพื่อนผู้นี้
ถ้วยหลายหลายแม่เป็นรักอ่านอยู่แต่บ่กล้าอันบ่กล้าเม่นนะแม่ญาติเพิ่นฮู้เพราะว่าอัน ลูกบิ๊กว่าแม่เก็บเป็นความลับเด้อพะนะ
ค่ะ
มือเปิดโตทีเดียวว่าซั่น
วันนี้คุณแม่อยากพูดอะไรกับทางผู้ชมทางบ้านที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องต้องถามก่อนว่าทำไมบอสบิ๊กถึงถึงอยากได้บอสบิ๊กเคยเคยบอกว่าอยากได้แม่ตะโปอยากได้
แม่พญา
แม่ แม่พญาสักคนมาอยู่วงโตเกียวได้ไหมทำไม
ถ้าบางคนอาจจะไม่เข้าใจถ้าเกิดผู้ชมทางบ้านที่เป็น เอฟ ซี ทางภาคเหนือหรือภาคใต้ภาคกลางแม่
อืม
ค่ะ
พญาอาจจะไม่เข้าใจ
ค่ะ
เราจะเรียกว่าผู้หญิงที่ขับร้องแล้วทรงคุณภาพทรง
ทรงพลัง
พทรงพลังคือคือแบบว่าตอนนี้มันมันหายากมากๆในการที่แบบว่านะครับผมจะหาผู้หญิงหนึ่งท่านที่มีทั้งผลงานเพลงมีทั้งทรงพลังที่ขับร้องมาแล้วคนร้องตามได้มันหา แทบไม่ได้เลยเราก็เลยมานั่งทำกันว่าเออเราจะเลือกใครดีเราจะไปหาใครดีที่มาประดับวงให้เป็นระดับครูบาอาจารย์ที่แบบดูแล้วโอเคมั่นใจในการไปดูคอนเสิร์ตโตเกียว
ค่ะ
อืม
อย่างที่บอกว่าคอนเสิร์ตโตเกียวเราก็มีรูปแบบวาไรตี้สตริงอินดี้หมอลำมีทุกอย่างแต่เราไม่ใช่หมอลำจ๋าเนาะย้ำว่าเราไม่ใช่วงหมอลำนะครับผมเราเป็นวงคอนเสิร์ตที่มีทุกรูปแบบ
ค่ะ
อ่า
ก็ก็เลยแบบว่านึกถึงคุณแม่แต่พี่เดี่ยวว่าเฮ้ยใจเย็นก่อนนะเรานะเรามานั่งคุยกันกับไปเบื้องสามวันสี่วันอาทิตย์หนึ่งก่อนนะค่อยตัดสินใจจนนั่งคิดนอนคิดนอนคิดนั่งคิดก็เลยโทรหาคุณแม่ติ้งละไลน์ไปก่อนเราบอตอบมันเดือกแล้วเราบอตอบ
ค่ะ เออ
เราบอตอบ
เรานอน เรานอนแล้ว
เรานอนแล้ว บายตื่นมาอีกมือไม่ปึ้มมีอะไรลูกวะสั้นประมาณสิ โทรกลับหาแม่เลย ก็เลยได้คุยกันกับคุณแม่
ค่ะ
ค่ะ
บังเอิญ ความรู้สึกของแม่นี่
ครับ
ก็อยากโทรหาบิ๊กคือกัน
ครับ
นะคะเป็นเป็น
ณณช่วงเวลานั้นใช่ไหมคะแม่
เออเป็นช่วงเดียวกันด้วย
ครับ
ต่างกันแค่คืนเดียว
ครับ
นะคะก็ว่าจะโทรหาลูก
ค่ะ
ว่ามีอะไรให้แม่ขายไหม บ่บังอาจว่าสิไปลองอะนะ
อ่าอ่า
ก็บอกว่ามีอะไรให้แม่ขายช่วยไหมบิ๊กก็จะแซวลูกไปอย่างนี้นะคะพอดีนางทักหาก่อนปาดอีบิ๊กทักหาแม่พะนะ
ค่ะ อืม <laughs>
ก็ดีใจบักใหญ่เนาะเอ
ค่ะ
อทั้งแชททั้งไลน์ก็ถือว่าแม่มีความสำคัญแบบนี้ก็
ครับ
ปลื้มปลื้มปลื้มมาก
ก็ก็คืออย่างที่คุยกับคุณแม่นะว่า วงใหญ่หรือวงต่างๆก็เคยมามีแบบว่ามีแบบโอกาสได้ทาบทามคุณแม่ด้วยอะไรอย่างนี้คุณแม่ก็ไม่ได้ไปไม่ได้มีแบบว่าจังหวะได้ไปหรือยังไงบ้างคุณแม่
อ่า ใช่ ก็ เราผ่านมาแล้วเนาะ
ครับ
เราก็ไม่อยากกลับไปจุดนั้นอีก
จริงๆแล้วคุณแม่ก็เคยทำวงดนตรีอันยิ่งใหญ่มาแล้วในสมัยก่อนอืม
ใช่ วงหมอลำ
รวมรวมไปถึงวงหมอลำนะปัจจุบันนี้ก็ทาบทามคุณแม่ว่าอยากให้ไปอยู่อยู่วงหมอลำบอ
นะคะทำมาก่อน อ่า ค่ะ ก็มี มีหลายวงนะ
ค่ะ
อ่า
คะก็ ไปร่วมงานไหม อันแม่เฒ่าแล้วแม่ใ
ครับ
แต่
ห้แม่อยู่บ้านซะว่าสั่น
แต่วง
<laughs>
แต่วงคอนเสิร์ตมันมีวงเดียวไงแม่
อื
แม่นวะ
ม
ทีนี้ สไตล์น้องบิ๊ก
ครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าใกล้เคียงกับแม่
ค่ะ
เพราะว่าแม่เป็นคนที่ลำเรื่องไม่เก่ง
อ่า
ครับ
แต่กระเดะอยากทำหมอลำเฉยๆนะคะทีนี้รูปแบบของบิ๊กเนี่ยก็คือคอนเซปต์เหมือนใกล้เคียงความคิดของแม่
อ่า ครับ
ค่ะ
นะคะแล้วทีนี้เราก็ชอบในความขยันของเขา
ครับ
นะคะแล้วก็พอวอแพ่แว่มองหันมองนี่โอ๊ยบักนิดหน่อยมันนอนย่ามใดวะ ก็เลยแบบว่าชอบความขยันนะคะแล้วก็
ครับ
ค่ะ
ไอเดียของเขา
ครับ
ถือว่ามันตรงกับความคิดของเรา
ครับ
ก็เลย ไปแย่บักน้อยๆลินก็นะมันแย่มาก่อน
อ่า
อุ๊ยแต่เพิ่นแย่มาก่อนกันเลยอุ๊ย
ก็เลย
ถึกจังหวะ
ก็เลยมา
อ่าเป็นจังหวะที่
พอดี
ครับผม
ตรงกัน
ก็ถือว่าคอนเสิร์ตโตเกียวในฤดูกาลที่ถึงนี้ก็ถือว่าได้ศิลปินที่มีคุณภาพระดับเรียกได้ว่าชั้นบรมครูนะครับผมผลงานมากมายนะครับผมมาประดับในคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิก
หมายความว่าแม่จะร่วมเดินทางไป
กับคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
โอ้
บ่แม่นอย่างดอก
แม่
ค่ะ
ย่านจะพาเพิ่นมาจ้างโตเกียวมิวสิกมีแต่เด็กหน่อยให้สูกูเบิงน้ำบ่เปลี่ยนดอกจังสี่แหม
บัดนี้พี่ผู้เฒ่าเพิ่นสิจ้างบ่ละบาท
ต้องจ้างแล้วผลงานเพลงกับประจักษ์หลายอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยไปได้ยินเมื่อไรมันบ้งเอียงสูคือมีแต่เด็กหน่อยลองน้ำกันเองแท้พะสันบ่ได้แล้วสันดอกเขาต้องหาแล้วสันดอก
แม่นบ่
ก็เลยหานี่แหละครับผมเจ้าของผลงานเพลงหมักบ่าวรุ่นน้องคร
ค่ะ
ฟังกันสดๆตอนนี้เลยจ้า
ับ เมื่อนี้ฟังสดๆเจ้าของผลงานเพลงเอง
ใครอยากเบิ่งโตสดโตโตเป็นๆต้องจ้างโตเกียวคอนเสิร์ตนะคะ ต้นฉบับบ่นี่ต้นฉบับ
ฉบับ
เปิดแผ่นเปิดแผ่น
บอกกล้าบอกไผ หัวใจ มักเบาหรือน้อง ได้เพียงจอบจอบมองมอง ไม่ปองเอาไว้ในใจ เฝ้าไล่สบตา ยามเข้าผ่านมาผ่านไป เมานำจากคำยิ้มให้ หัวใจคือจังไม่แห้ง อยากควงแผ่นยา สิพอมีบังอยู่บ่ รุ่นน้องกะจังไม่ลอ ใจน้องหากเกินคิดแน่ อยากเว้าเอาไป เอ่ยใจว่าหักน้องแหง กะติดที่ตรงตำแหน่ง โอ้ขอบ่บอกออกเลย ยานเดอา ยานตีว่าแม่นี่เท่า ถ้าบอกไปว่าหักเขา ยานเจอก็เมาเปรียบเลย ขึ้นหาหน้าน้องมา บ่สมกันดอกเอ้ยยานน้องนั่นมองเลยเยอะ ว่าเท่าบ่อยู่สมเท่า กะใจมันหนัก สิหักเอาจังได้ได้ ถึงน้องสิมองจังใด แต่ใจเอื่อยคิดบ่ซา กะสาธุแม่ ขันแม่นใส่แน่นแต่เก่า ให้โซเอากลางสาวเท่าได้ผัวผู้บ่าวรุ่นน้องละแม่ เอลเอล เอาแดนเซอร์เสียงมาลูก ยานเดอา ยานดีบ่แม่ได้เท่า ถ้าบอกไปว่าหักเขา อยากเจอเขาเฝ้าเปรียบเลย ขึ้นหาหน้าน้องมา บ่สมกันดอกเอ้ยยานน้องนั่นมองเลยเยอะ ว่าเท่าบ่อยู่สมเธอ ก็ใจมันหนัก สิหักได้จังได้ได้ ถึงน้องสิมองจังใด แต่ใจเอ่ยคิดบ่ซา กะสาธุแม่ ขันแม่นใส่แน่นแต่เก่า ให้โซเอาข้างสาวเท่าได้ผัวผู้บ่าวรุ่นน้องละแม่โอ้ได้ผัวผู้บ่าวละซ้ำหน่อยละแม่
ปาด เคยฟังแต่ในแผ่นซีดี YouTube มือนี่มาฟังของจริงแหละมาเดียว
อุ้ยบุญหูคักบุญหูคักอันนี้เป็นแค่น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
อันนี้ ให้ให้ฟังเพลงหลาย ๆ คนอาจจะบอกว่าแม่มีมีแต่เพลงช้า
ครับ ครับ
มีแต่เพลงแบบ ในวงเรา
อกหัก
อ่าอ่าใช่
อกหัก
แต่จริงๆแล้วรอติดตามนะครับผมแม่ดอกรักดวงมาลาในรูปแบบเวอร์ชั่นใหม่ที่เราเตรียมจัดไว้ให้กับผู้ชมทางบ้านได้รับชมแน่นอนนะครับผมเร็วๆนี้รอติดตาม
อ่า
คุณแม่จะเปลี่ยนโฉมใหม่
แม่มีของ แม่มีของเยอะมาก รอติดตามได้เลยโทษเด้อค่ะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วค่ะบอกได้ปะคะ
อ่า อายุติลูกงวดสิมาพอดีละห้าหก
ค่ะ เออเออ้
โอ ปีนี้ห้าสิบหกปีแล้วคุณแม่มั่นใจไหมว่าจะเดินสายไปกับทีมงานโตเกียวมิวสิกได้ตลอดทั้งปี
ห้าสิบหก มันก็ไปแต่อายุเลยล่ะคนโมไปไหม
เออโอเค
อ่า
ใจสู้ซะอย่าง
ห้าสิบหกดูแลตัวเองดีขนาดนี้เสียงขนาดนี้สุดยอดแน่นอนกับคอนเสิร์ตโตเกียวในฤดูกาลหน้าค่
คร
ขอบคุณค่
ะ
ับผม
อุ้ย
ะ
เดี๋ยวคุณแม่
แม่มาดิแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งนะแม่
อ่ะ
แม่เลิศอยู่พูดฝากอันสั่งสอนลูกๆโตเกียวในเด้อค่ะเด้อ
อันเล็กน้อยกับเก่งสุคนเนาะ
ครับผม
เพียงแต่ว่าต้องอาศัยประสบการณ์
ครับ
ค่ะ
ตอนปีแรกปีสองปีสามแม่ก็ลอยน้ำเพื่อกันล่ะว่าเป็นเป็ดลอยน้ำเพื่อกัน นะฮะจนเท่าทุกมือนี่ก็ยังล่ำมมวนคือเก่า
อ่า
ฝาก
ไผ่บ่มวนแม่บ่มวนไผ่สิมวน
แต่แต่กับฝากนิดหน่อยนะแล้วก็วันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณแม่ขอบคุณแม่มากๆนะคะที่ตัดสินใจร่วมงานกับโตเกียวมิวสิกนะคะไปไปคอนเสิร์ตกับเราค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกของเรานะคะขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
แม่มากๆขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบพระคุณคร
มากๆนะค
ค่ะ
ับเดี๋ยวให้คุณ
ะ
และแม่ก็อยากฝาก
แม่ไปพักผ่อน
เอฟซี
ค่ะ
ทุกท่านนะคะยังไงนะคะวันนี้ มีผู้สูงอายุมาร่วมโตเกียวนะคะที่สำคัญนะคะอย่าด่าแม่นะคะ ต้องรักแม่
แม่ ก็เลยบอกแม่ว่าแม่มาอยู่ค่ายโตเกียวแม่ต้องทำใจนะว่าค่ายเรามีดราม่าทุกวันข่าวทุกวันถ้าเขาเม้นบอกว่า
นะคะ
ยายอันนี้มาเถ่าคักแท้แม่ต้องทำใจนะ
เดี๋ยวเมนแล้วติผู้ใดเมน
เม้นแล้ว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 
เมนแล้วบอก
นี่แหละคือโตเกียวมิวสิก
อุ้ยจะเป็นเมนเลี้ยวเมนคักเมนแน่
ยามมีศึกเราช่วยกันรบ
ค่ะ
ยามศึกสงบเราลบกันเอง
เลิศ
นะคะ แต่ว่าแม่อ่านเม้นต์
ครับ
เอฟ ซี บอกว่าใครมาอยู่ก็ตาม
ครับ
จะรักทุกคน
อ่า
รักเท่ากันทุกคน ก็ขอขอบคุณไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ รักแม่ติ๊กดวงมาลาด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเค
ฟังแม่แล้วบัดนี้แม่แม่อยู่ต่อปะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูหน้าน้องๆศิลปินเรานิดนึงแม่
อ่าได้
อ่า
อ่านะคะฟังแม่แล้วนะคะ ไปฟังลูกๆนะคะ จากโตเกียวมิวสิกกันต่อเลยจ้า